พบกันอีกแล้วนะคะในช่วง Health Move Good Chef ค่ะ แล้ววันนี้ก็เช่นเคยค่ะ อยู่กับครูจ๊อบค่ะ กูรูผู้รู้เรื่องโยคะ จะมาคอยแนะนำวิธีการฝึกโยคะค่ะ สวัสดีครูจ๊อบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ครูจ๊อบมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างคะ
วันนี้นะคะจ๊อบจะมาแนะนำโยคะเฟรชนะคะ คือการทำบริหารหน้าแบบโยคะกันนะคะ
งั้นอย่าเสียเวลาเลยค่ะ เรามาลองทำกันเลยนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถฝึกตามได้เลยนะคะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอเนี่ยเอ่ออธิบายเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วโยคะเนี่ยนะคะเอ่อเราจะทำเฟสโยคะได้ยังไง
ค่ะ
จริงๆแล้วกล้ามเนื้อของเราบนใบหน้าเนี่ยทุกจุดมีกล้ามเนื้อเหมือนตตามส่วนของร่างกายของเราต่างๆนะคะ แล้วถ้าเราได้บริหารหน้าไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆของร่างกาย เราก็จะทำให้ใบหน้าของเราเต่งตึงกระชับเอ่อหน้าเรียว แถมสดใสได้อีกด้วยค่ะ
นะ จริงเหรอคะหน้าเรียวโดยที่เราไม่ต้องไปฉีดโบท็อกซ์เลยใช่ไหมคะ
จริงค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสาว
ค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ
ๆ โอเค ท่าแรกนะคะ เราจะมา warm up ก่อน เหมือนการออกกำลังกายทั่วไปนะคะ เวลาเราบริหารหน้าเนี่ย เราก็ต้อง warm up เช่นกัน ท่าแรกนะคะ เป็นเดี๋ยววันนี้ครูจ๊อบนะคะ จะเอาผลไม้มาฝากหนึ่งอย่างนะคะคือ
ผลไม้
ใช่
ให้ทานเหรอคะ
คือไม่ใช่ค่ะ คือการพูดนะคะ ให้เราพูดคำว่ากล้วยน้ำว้าชัดๆนะคะ ให้เรารู้สึกที่มุมปากเยอะๆ กว้างๆ พูดให้กว้างที่สุดเยอะยาวที่สุดนะคะ
ค่ะ
คือปากให้กว้างเหรอคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจ๊อบทำให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะคะ
ค่ะ
อ่า พร้อมแล้ว เริ่มกล้วยน้ำว้านะคะ แค่นี้เองสาวๆลองทำดูนะคะ
พร้อมกันเลยนะคะพี่บุ๋ม
ค่ะ
กล้วยน้ำว้า
นะ
เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ ใช่แล้ว นอกจากเราจะทำเอ่อเป็นการบริหารหน้าแล้วยังทำให้เรายิ้มยิ้มได้อีกด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเฟสโยคะทำให้เรารู้สึกตลก แล้วก็ทำให้จิตใจเราร่าเริงมากขึ้นด้วย
รู้สึกแบบหน้าแบบตึงๆขึ้นนะคะรู้สึกแบบกระชับด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ การบริหารหน้าเนี่ยอยากให้ทำประมาณห้าเซตต่อหนึ่งครั้งนะคะเซต
ห้าเซต
ก็คือห้าครั้ง
เซตหนึ่งก็คือมีห้าครั้งนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็พูดกล้วยน้ำว้าไปห้าครั้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า อย่างนั้นเราพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะพร้อมกัน
ได้เลยค่ะ
โอเค หนึ่ง สอง สาม กล้วยน้ำว้า กล้ามเนื้อของเราเนี่ยก็มีจุดต่างๆของเส้นเลือดเหมือนกันนะคะคล้ายๆเคยเล่นทำมือชาไหมคะที่เราบีบมือ
ค่ะ เคยเคยค่ะตอนเด็กๆ
มือชายังไงคะ
ใช
เล่ย
ที่เราบีบบีบเยอะๆหรือว่ากดพอเราปล่อยปุ๊บเลือดมันก็จะไหลเวียนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อบนหน้าก็เหมือนกันนะคะมันก็จะมีจุดบนใบหน้าเช่นกันอ่ะเดี๋ยวเราลองทำดูนะคะ
เอาเชือกรัดคอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะง่ายๆโดยการใช้นิ้วสามนิ้ว
สาม
สาม
ของเรา
นิ้ว
นิ้ว
นะคะ
ค่ะ
จับไปตรงบริเวณใกล้ๆคางแบบนี้ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาด้านบนตรงประมาณกระดูกของโหนกแก้มอะค่ะแล้วค่อยๆกดลงไป
ค่ะ
กดลงไปเลยแล้วค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วค่อยๆปล่อยออกมานะคะจะเป็นการกดจุดให้ให้เลือดของเรา ไหลเวียนแค่นี้เอง ง่ายๆใช่ไหมคะ
ง่ายมากเลยท่านี้ รู้สึกว่าเหมือนเลือดลมสูบฉีดตรงแก้มเลยอะค่ะคุณครู
ดีมากค่ะ
ค่ะ
แล้วจากนั้นก็มีทริคเล็กน้อยค่ะก็เกี่ยวกับคอนะคะ
คอ
จริงๆแล้วกล้ามเนื้อของใบหน้าเราเนี่ยต่อเนื่องกับคอนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราได้บริหารคอเป็นการยืดลำคอจะช่วยให้ใบหน้าของเราเนี่ยได้ทำงานไปด้วยนะคะอาจจะมีง่ายๆแต่บางคนอาจจะใช้ทริคผลไม้อีกหนึ่งชนิดนะคะคือ
ค่ะ ค่ะ
ลิ้นจี่ค่ะ
ลิ้นจี่
ใช่พูดคำว่าลิ้นจี่พอเราพูดคำว่าจี่ปุ๊บเราจะ เอ่อเหมือนยีฟันนะคะแล้วก็เกร็งคอไว้ลิ้นจี่อย่างนี้นะคะให้กล้ามเนื้อคอทำงานไว้แล้วก็ค้างไว้สักครู่หนึ่งแล้วจากนั้นค่อยๆปล่อยออกแค่นี้เองค่ะเดี๋ยวเราลองทำดูกันเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สาวๆพูดพร้อมกันนะคะลิ้นจี่ เกร็งกล้ามเนื้อคอไว้ค้างไว้สักครู่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดแล้วค่อยๆปล่อยออกรู้สึกอะไรที่คอบ้างไหมเอ่ย
รู้สึกว่าแบบเกร็งค่ะ
ใช่พอพอเราปล่อยคอออกปุ๊บเราจะได้รู้สึกถึงการทำงานของลำคอนะคะ
ลำคอกล้ามเนื้อตรงคอ
ค่ะ
ใช่แล้วจะช่วยกระชับใบหน้าของเราด้วยค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าผู้ชมทั้งบ้านเนี่ยต้องนำไปฝึกบ่อยๆนะคะจึงจะได้ประโยชน์
การฝึกโยคะหน้าก็ทำให้เรารู้ว่าหน้าของคนเราก็สามารถฝึกโยคะได้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถไปทำบ่อยๆได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครูจ๊อบมากๆนะคะ ที่ได้มาสอนเราฝึกโยคะหน้า ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ และช่วงหน้านะคะเราก็มีเคล็ดลับเก็บความรู้ค่ะมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะอย่าพลาดนะคะ